นี่โดนโดนโอ้โหของแท้ โคตรเอานะผมตัวนี้พี่กลายร่างเป็นตัวที่ใหญ่มากนะทุกคนโอ้โหดูครับน้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูกหรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้มต้องที่นี่เลยร้านลิงกังบริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมายและไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหดหรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลยร้านริงกังลิงก์อยู่ด้านล่างครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับผม map ที่เราอยู่ในวันนี้ก็คือแมป Bathroom Town Attack นะครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะเดี๋ยวไปดูซิว่าแมปนี้จะเป็นยังไงนะผมนะก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์พี่สักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับมาครับตอนนี้เราก็อยู่ในแมปนะผมอย่างที่เห็นกันไปนะผมว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์มากมายนะผมนะที่ฝั่ง toilet นั้นช่างเยอะเหลือเกินนะผมกับพี่ที่มีเอ้ยแต่ว่าเอ้ยเรายิงได้โอ้ยเรามีอยู่นะเรามีทางด้านของปืนอยู่กันกระบอกนะผมนะกับ toilet มากมายเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแต่พี่ชอบการยิงว่ะทุกคนคือมันยิงตรงเลยเห็นปะ เฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยทุกคนโอ้โหเป็น อันนี้น่าจะเป็นเกมแนวแบบว่าต่อสู้โอ้โหแต่ว่าทุกคนแผ่นดินใครไหววะเนี่ยโอ้โหมาแล้วว่าลูกพี่ผมมาครับผมก็เกมเกมนี้นะก็คือประมาณว่านะครับทุกคนเราต้องคอยสกัดกั้นเจ้าตัวฝั่ง toilet นะครับผมที่เข้ามาหาเราทั้งหมดหกสิบ wave นะครับผมหรือว่าตอนนี้มันนับถอยหลังหรือมันนับเพิ่มมาตอนนี้ห้าสิบเก้า wave ทับหกสิบอ่ะซึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันจะนับถอยหลังหรือเพิ่มนะครับผมตอนนี้เราก็รอดไปแล้วนะครับผมนะโอ้ยอันนี้ wave หกสิบแล้วเหรอเนี่ย โดนโดนโดนไปดิเพื่อนจัดการมันนาย นายเราไม่ได้ให้นายยิงหัวเรานะเราให้นายจัดการมัน โอ้ตอนนี้เราต้องช่วยกันกระหน่ำมาเพราะว่าตัวมันใหญ่มาก จัดการจัดการ อ่าฮะโอ้โหตัวแม่งโคตรใหญ่ทุกคนเพื่อนเราโดดขึ้นไปสับหัวมาแล้วตอนนี้ เอาดิ เอาดิถ้าเราเป็นคนจัดการมันได้ด้วยกระสุนแพงเม็ดนี้นะเราจะโดดเด่นขนาดไหนทุกคนคิดดูแล้วกันอุ้ยเพื่อนเรากระเด็น มาเรามาดูว่าจะจัดการพี่เขาก่อนได้ก่อนหมดเวฟหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหอลังการงานสร้างสุดๆนะฮะ นิดเดียวจัดการมันจัดการจัดการเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับ Victory Mega Movie Boy นะครับผมเราปลดแอกตัวนี้แล้วหรอ นายอย่าพึ่งเราไปตรงนั้นก่อนแป๊บนึง โอ้ยเราสามารถแปลงร่างได้เร็ววู้ฮู้ โดนแน่ไอ้ตุ โดนข้าแน่ เอ้ยจนสามารถวาร์ปได้ทุกคนโดน นี่ โดนโดนโอ้โหของแท้ โคตรเอานะผมตัวนี้พี่กลายร่างเป็นตัวที่ใหญ่มากนะทุกคนโอ้โหดูครับ ส่องไป โดนโดนโดนใครวะเนี่ยโดนเก็บรวบรวบเออมาโอ้โหอย่างเท่โอ้แล้วพี่เข้ามาจังหวะจบเวฟพอดีนะพี่ก็เลยได้แปลงร่างเป็นตัวใหญ่เลยทุกคน กดดวงตาพุ่งเดี๋ยวดูที่เดี๋ยวดูพี่ กวาดลานโดนโดนอยู่โดนอยู่สักตัวหนึ่งเรียบร้อยนะผมกดโดนอยู่โดนอยู่โอ้แต่ฝั่งพอเล่นเป็นตัวใหญ่มันจะค่อนข้างจะคุมยากนะทุกคนแต่มันไม่ได้คุมไม่ได้หรอกพี่ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งเกมนี้หลังจากที่เล่นมาสักระยะหนึ่งนะผมทำให้เห็นว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราวิ่งอย่างเดียวเราสู้อย่างเดียวนะครับผมเราเข้ามาสู้อย่างเดียวนะแต่ถ้าเกิดเล่นจากเว็บหนึ่งมันคงจะไม่ง่ายอย่างนี้โอ้ยเรียบร้อยไปดิ ตรงกลางใช่ไหมโดนเดี๋ยวพี่จะเหยียบมันดูนะทุกคนตุ้มเรียบร้อยไปหนึ่งคิว ไอตัวนี้เหรอโดนเดี๋ยวดูทุกคนดูจุดลูกศรแดง โดนโดนลูกศรแดงเหรอโดนเราเก็บหมดไม่สนใครครับตอนนี้มีตัวไหนอีก แอบตรงนั้นแล้วเจ้าคิดว่าจะรอดจากเท้าข้าไปได้หรือไง ฮะโดน เออเรียบไปดีเหยียบไปดีโหเป็นตัวใหญ่เลยแม่งโคตรทารุณเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเสร็จไปหนึ่ง quest โอ้โหของจริงเฮ้ยมาแล้วตัวใหญ่ มาดิ มาครับผมตอนนี้ อีเพื่อฝัดได้ไหมตอนนี้พี่กำลังดวลอยู่กับตัวนี้นะผม ครับผมเราก็โดนหลบไปก่อนนะผม กระทืบไป โดน ด้วยพลังดวงตา บี เรียบร้อยวู้เก็บไปหนึ่งตัว โดนอยู่แต่เรา warp ไปก่อนโอเคเรารอดูนะผมนะตรงไหนเยอะโอเคเดี๋ยวเราจะ warp เดี๋ยวเราจะโดดไปพร้อมดวงตาเฮ้ย เอาไอ้สอง เยอะเหรอเนี่ยก็ส่องไปเลยเอากดท่าก่อน อุ้ยพี่โดนพี่โดนเฮ้อ ไม่นะ อ้าวโอ้โหข้า ถูกคืนร่างกับร่างเดิมเหรอเนี่ย เรากำลัง camera man จะแพ้แล้วหรือเปล่านะผมนะ มากลับมาแล้วมันจะไม่มีวันจบสิ้นหรอกนะไอ้พวกนั้นน่ะข้าจะไม่พลาดอีกครั้งที่สองอะนะ ส่องไปเลย โดน อย่าอ้วกใส่ข้า โอเคเก็บไปได้หนึ่งตัวนะผม สองตัวเป็นของข้าไปเรียบร้อยโอ้โหถือว่าตัวใหญ่นี่ไม่ใช่งานง่ายนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้ามาสู้กับมันนะฮะ นะผมแล้วตัวบอสจะขนาดไหนครับเนี่ยเอาว่ะ ไอ้พวกนั้นมาแล้ว ดูโลหิตพี่เหลือกระจึงหนึ่งเรียบร้อยครับ เก็บไปอีกสอง มีคนใช้เรานี่ว่าเก็บไปอีกหนึ่งนะฮะโอ้โหสุดยอด เรียบร้อยนะครับผมโอ้โห เกมนี้มันมากทุกคนอย่าลืมมาเล่นกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือหน้าตาของแมปของมันเลยนะครับทุกคนนะใครอยากจะเล่นตามพี่นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนน้องๆคนไหนมีแมพ Skibidi toilet ที่น่าสนใจหรือมีแมปอะไรที่น่าสนใจก็สามารถนำเสนอพี่ได้เดี๋ยวพี่จะเอาไปรีวิวนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วพี่คือบิยอนโนหนึ่ง